มันมันวิ่งไปทางไหนแฟรงค์
ไปผมเห็นลงไปกระดาษชมพูอ่ะ
กระดาษชมพูไม่มีเลยพี่
งั้นไปกระดาษกลางเลย
อ่าไม่มีอะไรพี่
น่าแค่ใกล้โรงพยาบาลอ่ะกระดาษกลางเลย
ไม่มันออกไปทางไหนแฟรงค์จะได้ดูง่าย
ผมเห็นมันขับออกมาทางเนี้ยทางกระดาษกลางกระดาษชมพูเนี่ยกลางกระดาษกลางเจออยู่กระดาษกลาง
เยอะเลยเฮีย
พี่เพชร
ไปเผาป่ะมันเบิกรถไปเผาป่ะ
ๆไหนอะมันอยู่ไหนเนี่ย
ขับรถโลไปอ่ะ
ร้อยโลสีแดง
เฮ้ยกระดาษกลางเนี่ยแฟรงค์มึงฆ่ามันดิฆ่ามันดิปั๊บกูขับรถด่วน
สีแดงสามร้อยสีแดง
ใช่ใช่สามร้อยโลแดงสามร้อยโลแดงสามร้อยโลแดงใช่ใช่ใช่
เกวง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 
มันขับไปเผา
แดงขับมาพร้าวตอนนี้อยู่ปั๊ม
ไปดักเผาเลย
มาพร้าวที่เหลือมาพร้าวไอไอป๊อปเดี๋ยวขึ้นรถไก่แฟรงค์เอานะป๊อป
ไปลามลงไปเลย
อ้าวพาไปคันหนึ่งห้าร้อยโลสีดำเนี่ย
กูอยู่เนี่ยไล่เลยไล่เลยเนาะ
บ้านไม่รู้นะ
เฮ้ยพวกมันอยู่ตรงพร้าวเนี่ย
นี้ตรงสามร้อยโล
ดูดูกระดาษพิซซ่าด้วยนะ
ไม่มันอยู่ตรงพร้าวเยอะตอนเนี้ย
ป้าไม่เห็นมีใครเลยพาว
ไม่มันขับออกไปแล้ว
นี่พี่เวทพี่มั่วอีกแล้วพี่จุก
ลงเหล็กได้ตัวหนึ่งครับเฮีย
เออเออฆ่ามันอะปล้นมันอะ
ดักดีป๊อป
ราคาที่ อี พี ที่มันตั้งเมื่อกี้มันกี่บาท
สองพันเงินแดง
ตายไปหนึ่งนะเฮีย
อยากเป็นพระเอกเมื่อกี้อะ
มีตัวอุดตัวหนึ่งกันพี่มาอุดคนเดียวผมผมกระทืบ
เออมึงไล่หาไล่ฆ่ามันวะ
เนี่ยมันตายเนี่ยมันเสียชีวิตแล้วเออผมกุมต่อยกุมแทงอะมาป่ะพี่อันปั๊มพาวนะ
กูตอนกลับไหม
ไอ้ไอ้ไอ้ป๊อปกูว่าต้องปั๊มบัมมันว่าไงไอ้ป๊อป
ตอบด้วยหน่อย
โอ้มึงขยันนะ
เป้
มีดักให้หน่อยครับมีดักให้หน่อยครับ
ไปสองฝั่งดิจะดัก
มีใครเจอมันบ้างไหมเนี่ยพี่
หนีแล้วมั้งไอ้เหี้ยหัวซุกหัวซุนแล้ว
เจอเจอแล้วเขีย
สวยมา
ใช่ไหม
เขียวทุกคนไปเขียวให้หมดนะ
เขียวหนึ่งเขียวแดงเขียวหนึ่ง
เขียวให้หมดนะ
ตัวเดียวเหรอตัวเดียวก็ฆ่าแม่งเลยมันกากไอ้เหี้ย
จุกเลย
อยู่เดียวอยู่
ลงไปผมนัวหมัดเปล่าเลยนะ
มีใครดักโรงพยาบาลไหมอ่ะให้ผมไปดักโรงพยาบาลไหม
ไม่รอ
โรงพยาบาลยังไม่เห็นมันเลยนะ
ผมจะกดบีบแต่เรียกพี่
ตายตายละตายละ
ตายแล้วเหรอไอ้แกแกไอ้ง้อไอ้ง้อไอ้ง้อไอ้เด็กเป็ดง้อ
ไปแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้
หมอกับโรงพยาบาลยัง
บ้านป้ามึงไงไอ้เหี้ย
เออศพสามร้อยโลมัน
ถามเวทก่อนไหม
ถ
ถามก่อนไหมข้างๆ
อะไรมึงจะทำอะไรกับศพเนี่ย
ไม่รู้เอาหมอมาแล้วคืนศพเดี๋ยวโดนปรับงององอไอ้แก่เฮียงอมึงถอยสิ
ตัวไหนมึงฆ่ามึงก็รอดักดักมันด้วยนะฆ่าไปแล้วแล้วมันกลับโรงพยาบาลไปแล้ว
ดัดดัดอยู่ไหมดัด
อยู่พี่อยู่อยู่
นั่นนะเว้ยพี่เว้ย
แล้วแล้วคืนนี้เราจะทำยังไงอะคืนนี้เราอะ
เออเอ้ยแต่วันนี้ผมไปเร็ววันนี้พรุ่งนี้ผมไปมอ
เออไปเร็วเหมือนกันวันนี้ผมไปเรียน
เลยเด็กเรียนเยอะว่ะ
เรียนกันกี่คน
ชิวชิวชิวพี่สิบคนยังไหวอะกูดู
ผมผมได้ถึงตีสี่อะพี่ไปเรียนเจ็ดโมงต้องตื่นเจ็ดโมง
ไม่ของของเราหมายถึงว่าคนคนที่ต้องไปเรียนนะกี่คน
มีผมคนหนึ่ง
มีผมอีกหนึ่ง
มีผมยัง
ใครใครใครไม่ได้มีธุระอย่าเพิ่งไปนะวันเนี้ย
อยู่ได้ยาวๆอะ
ไม่
พี่อยู่ได้ยันเช้าอะ
ไม่เดี๋ยว
เฮียครับ
เดี๋ยวมีเรื่องคุยด้วย
ผมต้องไปกล่อมเมียนอนตอนหกโมงผมผมไปได้ไหมเฮีย
ยาวยันตีสองได้ไหมผมขอผมยาวๆนะ
บ่ายโมงกันได้ไหม
ยาวให้
เฮ้ยรถกูติดอะไรวะใครมาชนให้หน่อยดิแลนกะอยู่ตรงแลนด์มาร์กอะฝั่งตู้ปลาตู้ปลาเก่าอะฝั่งร้านปืนอะไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรนะครับ
เร็วๆมาชนหน่อยรถกูติด
ชนในหัวไหนวะอยู่ไหน
เนี่ยเนี่ยชนกูสกินหน่อย
ได้ไหมเฮีย ได้ไหมเฮีย
ได้ได้ได้
ศพนั้นเจอไหมน้อย
เจอป่ะ เจอแต่รถอะ
โรงพยาบาลนะ ไม่เพื่อนมาเจอชุบเปล่า
เออใส่
เสียงรถแถวนั้นเลย อยู่โรงพยาบาลอยู่สอง
อ้าวเนี่ย
โรงพยาบาลไม่ใช่คนละตัว
ทำไมมันเหลือแค่สองคนวะเนี่ย
หมดแล้ว
แผนคิวหรือเปล่า
ไปดักตามกระดาษดิครึ่งชั่วโมงมันยังออกไม่ได้ ไปไล่ดูตามกระดาษดิหาตามซอก
เบลล่างพี่มีใครไปดูยังเผื่อมันไปเซ็ตของ
ไม่เซ็ตหรอกโอ้ทรงมันหนีจัดแล้วมันไอ้นี่มันบวกแล้ว
<laughs> มึงดูทรงมันดิมันเหลือทรงที่ไหนล่ะไอ้เหี้ย
ไปไปไปไล่เฝ้ากระดาษหน่อยไปเฝ้ากระดาษ
มึงฟังเราอะเป้าหมายเราคือไฟชนะถ้าเราโดนอุ้มจนแพ้ก็ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยเพราะเป้าหมายเราคือเออ เราชนะไฟสัตว์ กูไม่ได้สนเลยว่าจะแพ้จะชนะเพราะว่ากูเลื้อนไงตอนเนี้ย
มีเฮียผมชอบเฮียจัดเลย
กูไม่สนนะกูก็ตีแม่งเงี้ยอุ้มไม่ได้กูไม่อุ้มไอ้สัตว์
ทำแล้ว
ตำรวจน้อยค่อยอุ้มมาเพื่อนเรือนน้อยๆ
แต่จังหวัดครับพักออนเยอะก็เจอกันหน่อย
ไอพี่งั้นผมไปพักแล้วได้ไหม
มันก็ไปเรียนเหรอเพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไปเรียนครับไปเรียนครับไปเรียน
เอาออกเลยเพื่อน
อะไรพรุ่งนี้ก็รีบมาหกโมงพิชามาเข้าเลยนะ เมืองเปิดเข้าเลยนะ
บ๊อบไอ้แน็กไอ้แน็กบอกให้มึงมานั่งกับมันอ่ะไอ้แน็กก็ไอ้บ๊อบ
นั่งอยู่กับพี่ข้าวเนี่ยตอนนี้นี่
กูกูกูพูดกับบ๊อบตัว
ขอโทษครับ
ไอ้แซตีมึงออกมึงออกรู้มือไหมเนี่ย
ฮะ
มึงออกแบบรู้มือไหม ออกจุดแบบที่จะไม่โดนดักไหม
รู้มือรู้มือ
โอเคโอเค โอเคน้องแล้วมึงไปเรียนก็ไปเถอะ
ไปเรียนไหมน้อง
มีโจรหนูอยู่ไหมเฮียก็จะมันถึง
ไปดักตามกระดาษดิ
ได้ครับบอมบิปัญหา
เดี๋ยวกูดูหน้าคุกให้ ได้ได้ได้
ไปไม่มี
เขียว
แน็กมาหน้าโรงพยาบาล
ได้ด้วยเหรอ
แน็กมาโรงพยาบาลบอกแน็กอะมาเรียน
เออ
เข้าไปนะลุง
อ่ะผมได้ที่ออกแล้วเจอกันพี่ผมไปพักแล้ว
เจอครับ
ถ้ามึงจะออกมึงจะปิดตาแสวงหาน้อยๆถ้ามึงจะออก
ปิดปิดตาแล้วครับ
สวยครับผม ตาแสวงหา
ครับเจอนะครับทุกคนมอสมอสลั่นให้ด้วยนะ มั่นใจจัด
นะครับอะไรนะ
เอาไหนบอกยังยังยังตีสอง
ตีจะตีสอง
ไอ้บีดบีดมันไว้อีกสามนาทีมันจะโดนแบ็คลิสแล้ว ฝัดไหมว่ามันก็รู้ตัวมัน
มาจุดนี้